แปรงฟันกันเถอะ
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน แปรงให้ดีทุกซี่เลย แปรงฟันอย่างน้อย2-3 นาที ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรง
ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะครับ
เอาละพวกเรา เรามาแปรงฟันทั่วปากกันดีกว่า เริ่มต้นที่ ฟันบนขวาด้านนอก
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน
ต่อไป ฟันหน้าบนด้านนอก
แปรงให้ดีทุกซี่เลย แปรงฟันอย่างน้อย 2-3 นาที
ต่อไป ฟันบนซ้ายด้านนอก
ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรง
ต่อไป
แปรงที่ฟันบน
ฟันล่างซ้ายด้านนอก
ข้างขวาหน้าซ้ายทั้งด้านนอกและด้านใน แปรงที่ฟันล่างข้างขวาหน้าซ้ายทั้งด้านนอกและด้านใน
ต่อไป ฟันหน้าล่างด้านนอก
แปรงที่ฟันบนด้านบนหรือด้านเคี้ยวให้สะอาดทั้งขวาและซ้าย
ต่อไป
แปรงที่ฟันล่างด้านบนหรือด้านเคี้ยวให้สะอาดทั้งขวาและซ้าย
ฟันล่างขวาด้านนอก
และลิ้นก็ต้องแปรง
ต่อไป
ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรง
ฟันบนขวาด้านใน
แปรงที่ฟันบนแปรงให้ดีทุกซี่เลย
ต่อไป ฟันหน้าบน ด้านใน
แปรงฟันอย่างน้อย 2-3 นาที
ต่อไป ฟันบนซ้ายด้านใน
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน
ต่อไป ฟันล่างซ้ายด้านใน
หมุนข้อมือออกทั้งแปรงออกจากเหงือกฟันบนออกบนฟันล่างปัดให้ละเอียดแปรงให้ทั่วบนล่างอย่างเงี้ยแปรงทุกซี่ทั้งด้านนอกด้านใน
ต่อไป ฟันหน้าล่าง ด้านใน ต่อไป
เวลาแปรงฟันบนจับแปรงขึ้นฟันล่างคว่ำแปรงไปแปรงฟันให้มันถูกวิธีวางขนแปรงอย่างเงี้ยแนบขอบเหงือกไงเอียงแปรง45
ฟันล่างขวาด้านใน
องศาขยับแปรงไปมาเล็กน้อยก็ใช้ได้
ต่อไปขั้นสุดท้ายแปรงลิ้น
เอาละพวกเรา หลังจากแปรงลิ้นเสร็จแล้ว บ้วนฟองออกก่อนนะครับ บ้วนฟองออกก่อน
แปรงฟันแปรงฟันให้มันถูกวิธีวางขนแปรงอย่างเงี้ยแนบขอบเหงือกไงเอียงแปรง45 องศาขยับแปรงไปมาเล็กน้อยก็ใช้ได้
หลังจากนั้นนะครับ บ้วนน้ำครั้งเดียวนะครับ บ้วนน้ำครั้งเดียว แล้วก็อย่าเพิ่งกินอะไรอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
แปรงฟันให้มันถูกวิธีวางขนแปรงอย่างเงี้ยแนบขอบเหงือกไงเอียงแปรง45 องศาขยับแปรงไปมาเล็กน้อยก็ใช้ได้
ว้าว พวกเราเก่งมากๆเลยครับ อย่าลืมนะครับ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ